สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
คุณตา ‘โทนี่’ ยิ้มปลื้มไม่หยุดได้อุ้มหลานสาวคนเล็ก ‘น้องธิธาร’ ครั้งแรก เดินสายหาเสียงพาเพื่อไทยแลนด์สไลด์อย่างต่อเนื่องสำหรับ ‘อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร ที่ล่าสุดก็เพิ่งได้ขึ้นเวทีที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีประกาศนโยบายดิจิทัล 10,000 บาทไปหมาดๆเป็นเวทีสุดท้ายก่อนลาให้กำเนิดลูกจนทำเอาคุณตาทักษิณ ชินวัตรไม่ค่อยได้พบหน้าหลานสาวคนเล็กธิธารเอาเสียเลยล่าสุด ‘อุ๊งอิ๊ง ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงอินสตาแกรมเผยโมเมนต์น่ารักระหว่างหลานสาวและคุณตา ‘โทนี่’ โดยระบุว่าไม่เจอคุณตาตั้งแต่ปีใหม่แม่ก็เดินสายหาเสียงคุณพ่อก็เป็นห่วงคุณแม่กว่าจะหาเวลาไปได้ขอบคุณพ่อปอนะคะพาธิธารไปหาคุณตาส่วนแม่ท้องแก่บินไม่ได้รออยู่ที่บ้านได้เห็นรูปก็ชื่นใจแล้วค่ะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทักษิณ ชินวัตรหรือ ‘โทนี่’ ได้เคยออกมาเปิดใจโดยระบุว่าพอดีแพทองธาร ชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและบุตรสาวของตนได้พาหลานมาเยี่ยมตนที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยแต่ไม่ได้เอาหลานมา1คนโดยมีอีก1คนอยู่ในท้องของแพทองธารผมบอกว่ากำลังจะมีหลานคนที่7คนที่ไม่ชอบหน้าตนอยากไปเลี้ยงหลานแล้วหลานกำลังจะ7คนแล้วอิงมีลูกเป็นผู้ชายคนที่2จะให้กำเนิดเดือนพฤษภาคม 2566 ดังนั้นผมจะมีหลานคนที่7แล้วไม่เห็นใจผมจะไปเลี้ยงหลานเหรอทักษิณกล่าวจากนั้นแพทองธารได้อุ้ม ‘น้องธิธาร’ บุตรสาวมาทักทายผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านพร้อมกล่าวว่าสวัสดีค่ะขณะที่ทักษิณระบุว่าธิธารเป็นพี่สาวแล้วมีน้องแล้วมาดูไบเป็นลูกสาวคนเล็กแต่อยู่เมืองไทยเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่ที่นี่ไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยด้านแพทองธารได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าวันนี้คุณพ่อพูดในช่องทางโซเชียลของเขาถึงข่าวดีอีกครั้งของบ้านเราเลยถือโอกาสนี้แจ้งข่าวกับทุกคนธิธารจะเป็นพี่แล้วค่ะตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้เพราะมีภารกิจต้องทำทั้งการเป็นคุณแม่ที่แข็งแรงและเป็นคนทำงานกับประชาชนที่รักอย่างดีและเต็มที่ที่สุดไม่ต้องห่วงค่ะแม่แม่รู้ดีเราทำงานได้จนถึงวันเดินไปให้กำเนิดลูกเป็นกำลังใจให้กันด้วยเรียกว่าหลังจากที่หลายคนนั้นได้เห็นภาพสุดประทับใจระหว่างคุณตา ‘โทนี่’ และหลานสาวทำเอาหลายคนอดที่จะยิ้มตามไม่ได้และหลานสาวอย่าง ‘น้องธิธาร’ เองเรียกว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยตามรอยคุณแม่มาเลยรับรองว่าถ้าโตขึ้นจะต้องสวยน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewsroom.info
ขอบคุณครับ